อรุณสวัสดิ์ทุกท่านยามเช้านะครับผม วันนี้เราทำบุญตักบาตรวันออกพรรษากันนะครับทุกท่าน ก็พี่น้องบ้านเราก็มาเยอะเลย Hookkham ใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปในศาลา นี่กำลังเก็บ เราใส่ก่อนเพื่อนนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปในศาลากัน <laughs> แม่ก้อมใส่แล้วบ่
ยังไม่ได้ใส่เลย
ครับ <laughs> ทางนี้เหลือรอที่สุดท้าย <laughs> เราลัดใส่ก่อน ทางโน้นก็ยังเหลือ นี่ยายหวี <laughs> ว่าน่าสิเมือเลยบัดนี้ เอา คือบ่ทำยาชาก่อน